เพราะนั้นมีโอกาสครับที่จะติดแถวๆ1 8 1่นาะครับถึง1810แนะครับแล้วก็มีการรีบาวกลับมานะครับเดี๋ยวรอดูกันรีบาวกลับมาในรอบนี้ครับว่าราคาจะยังทำหายได้ต่อเนื่องไหมนะครับแต่ถ้าเกิดราคาไม่สามารถทำหายได้ต่อเนื่องสมมติขึ้นมาแล้วติดแถวนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องปรับภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าราคาอาจจะหมดแรงกันได้นะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ ใครที่ติดตามข้องกันอยู่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับสำหรับทองคำก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 7กันยายน2564ากครับแล้วก็กลับมาอัปเดตบทวิเคห์ทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและหากท่านสนใจเข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยกับเรากันได้นะครับโดยที่ลิงก์สำหรับเข้ากลุ่มของเราจะอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอแล้วนะครับก็เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับมาร่วมเป็น Family กับเรานะครับนะก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาของในวันนี้ดีกว่าครับก็เทรนด์ที่เราติดตามกันอยู่นะครับสำหรับคนเล่นรายวันนะครับก็คือเทรนนี้ที่เราวางกันเอาไว้ที่ติดตามกันอยู่นะครับเพราะนั้นในช่วงเมื่อวานตลาดอเมริกาก็ปิดนะครับก็ซึมๆลงมาเช้านี้เปิดตลาดมาครับทองคำก็ยังปรับตัวอยู่ในแดนลบอยู่นะครับซึ่งแต่ถามว่ายังไม่ได้หลุดเทรนตัวนี้นะครับซึ่ง ผมมองว่าในโซนนี้เป็นโซนที่จะเป็นโซนเก็บของล่ละนะครับสำหรับคนที่เทรดในระยะถ้าถือในช่วงหนึ่งวีนะครับถือในช่วงสักหนึ่งถึงสองวีเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ใกล้ใกล้เวลาเก็บของนะครับนะก็ใช้เทรนด์เดิมครับแล้วก็เป้าหมายยังคงเดิมครับยังมองไว้ที่หนึ่งแปดแปดห้านะครับแต่ว่าราคาจะมีการหลุดพักออกมาก่อนหรือเปล่า นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องติดตามนะครับเพราะว่าหลังจากที่ราคา break ขึ้นมาเมื่อวันศุกร์นะครับขึ้นมายืนเนี่ยค่อนข้างจะยืนตัวนี้ได้ได้ค่อนข้างแข็งแรงหลักนะครับแต่อย่างที่บอกในวิเคราะห์สัปดาห์นะครับว่าราคาจะเดินไปแบบนี้หรือจะวิ่งแบบ strong trend นะครับตอนนี้ก็จากวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาเริ่มมองให้เห็นว่าราคาฉันจะยังไปแบบนี้ต่อครับนะยังจะยังเคลื่อนตัวในกรอบไปต่อ นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์ในส่วนของภาพสัปดาห์นะครับสามารถไปดูบทวิเคราะห์สัปดาห์กันได้นะครับจะได้เข้าใจว่าเรากําลังติดตามอะไรนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงภาพเดือนภาพเดือนด้วยนะครับที่เพิ่งจบมานะครับนะก็เดี๋ยวจะต้องมาติดตามกันต่อครับว่า แนวโน้มทิศทางของทองคําจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับในส่วนของเทรนด์อย่างที่บอกเทรนด์นี้ครับที่เรามองไว้นะเพราะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรายละเอียดของมันดีกว่าครับการวางแผนการเทรดว่าจะวางกันยังไงจะวางกันแบบไหนตอนนี้ผมมองแนวรับเอาไว้นะครับคือจุดในโซนที่จะเก็บของได้นะครับก็คือในโซนหนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับถึงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับอยู่สักประมาณห้าเหรียญ ห้าเหรียญแถวๆนี้นะครับเป็นโซนเก็บของนะครับซึ่งมีโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบแล้วก็รีบาวกลับขึ้นมาได้นะครับก็ยังมองพฤติกรรมเดิมครับว่าอาจจะเป็นแบบนี้อยู่ยังเป็นแบบนี้อยู่ได้นะครับเพราะนั้นหากจังหวะเข้าซื้อกันได้นะครับเก็บของแต่ถ้าเกิดว่าราคาหลุดโซนตรงนี้มานะครับก็จะต้องขัดทิ้งกันไปก่อนนะครับนี่จะเป็นในส่วนของภาพของ4ชั่วโมงนะครับที่เราติดตามกันอยู่นะเพราะนั้น ในมุมของทองคําภาพหลักผมยังให้ไปในทิศท,ทางขาขึ้นอยู่ครับแต่ว่าราคาจะเคลื่อนตัวในกรอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถึงกับไซด์เวัพไมก็ไม่ได้ถึงกับไซด์เวนะครับเพราะราคาแลยังรับแบบค่อนข้างที่จะแบบรับขึ้นไปรับขึ้นไปนะครับเพราะนั้นมีโอกาสครับที่จะติดแถวๆหนึ่งแปดหนึ่งห้า 1, 8, 1, 5, นะครับ ถึง1810นะครับแล้วก็มีการรีบาวกลับมานะครับเดี๋ยวรอดูกันรีบาวกับมาในรอบนี้นครับว่าราคาจะยังทำไฮได้ต่อเนื่องไหมนะครับแต่ถ้าเกิดราคาไม่สามารถทำไฮได้ต่อเนื่องสมมติขึ้นมาแล้วติดแถวนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องปรับภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าราคาอาจจะหมดแรงกันได้นะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ใครที่ติดตามคล้องกันอยู่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับสำหรับทองคำก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ไปพูดคุยกันในกลุ่มได้ครับไปอัปเดตเพิ่มเติมพูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับก็ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ด้านล่างแล้วเดี๋ยวเราไปคุยไปดูในส่วนของค่าเงิน us เันสักนิดหนึ่งนะครับเปิดตลาดมานะครับวันนี้กระโดดแก๊กขึ้นมานะครับมาจริงๆยังไม่เปิดนะครับตลาดอืมใช่ไหมนะครับตลาดอเมริกายังนิ่งๆทรงๆอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ยังมองครับว่าในภาพรวมของ US อนะครับในส่วนของอินเด็ก์เนี่ย มีดูแล้วมีโอกาสที่จะยังไหลได้นะครับตอนนี้ราคาลงมาทดสอบถึงเก้าสิบเอ็ดจุดจุดแดโดยประมาณนะครับซึ่งถ้าเกิดทดสอบตรงนี้แล้วหลุดสมมติราคาหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยก็จะส่งผลดีกับทองในในส่วนของทองมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นนะครับทีนี้หลุดแล้วหลุดยาวไหมหลุดแล้วหลุดไปไหนนะครับอันนี้ต้องมาดูภาพของวีคสักนิดหนึ่งนะครับที่เราคุยกันเอาไว้นะครับ ในส่วนของการเบรกตรงนี้ครับนะครับเนะบรกบริเวณนี้มาเพะฉะนั้นตอนนี้ราคาค่อนข้างใกล้แนวรับพอสมควรละถ้าหลุดมาติดลงไม่ได้นะครับรีบาวกับมามีโอกาสที่ทองจะกลับตัวด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ต้องติดตามในส่วนของค่างเงิน u ูกันด้วยนะครับมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ตรงนี้นะครับก็สัมพันธ์กันยังไงก็ลองติดตามช่องเราครับมีพูดคุยเรื่องพวกนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ มาดูกันในส่วนของสปอรตครับ96.5นะครับตอนนี้ราคาปิดอยู่ที่2,8050นะครับ2 8 5 0ซึ่งก็ยังมองครับว่าถ้าเกิดในส่วนของสปอ t ตยังยืนเทรนดอยู่นะครับก็ยังถือไว้ได้ครับนะตราบใดที่เทรนดยังไม่หลุดตรงนี้นะครับเพราะว่าเราได้คุยกันไปแล้วว่าอาหารจังหวะเข้าซื้อถูกไหมครับในสปอตก็เริ่ม ก็มีการเข้าซื้อกันอยู่บ้างน,นะครับเพราะนั้นอาจจะลอย่อลงมาในโซนนะครับเดี๋ยวดูสปอตหนึ่งแปดหนึ่งห้าเป็นของเก็บของเพิ่มก็ได้ครับหนึ่งแปดหนึ่งห้าถึงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ครับหาจังหวะเข้าซื้อนะครับถ้าเกิดสปอตลงมาในโซนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจุดตัดขาดทุนราคาหลุดเทรนออกมาก็ตัดออกไปก่อนนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดเข้าถือแล้วก็น่าจะได้ลันบ้างพอสมควรน,นะครับตอนนี้เงินบาทเริ่มติดติดอยู่แถวแนวรับที่สามสิบสองจุด 4ถึงจุดห้านะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเงินบาทกันนะครับมาดูในส่วนของเงินบาทกันบ้างครับเงินบาทติดอยู่ที่สามสิบสองจุดสี่นะครับสามสิบสองโลโลจะลงไปที่สามสิบสองจุดหนึ่งนะครับติดอยู่ในโซนนี้นะครับซึ่งมัน โควิดมันติดกับโควิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้โควิดติดๆอยู่แถวสิบสามนะครับสิบสามสิบสี่สิบห้าอยู่แถวนี้วนๆอยู่แถวนี้ครับนะเพราะฉะนั้นต้องรอดูครับว่าโควิดจะดีขึ้นได้กว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังทรงๆอยู่แถวนี้ก็ยังมองว่าเงินบาทอาจจะยังทรงๆอยู่แถวนี้ครับแต่ผมมองว่ายังไงด้วยสถานาการณ์โควิดก็จะปรับตัวดีขึ้นมาเป็นลําดับเรื่อยๆนะครับก็มองเป้าไว้สามสิบเอ็ดจุดห้าครับ นะมีโอกาสที่ราคาจะกระชากมาได้ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของคนเทรดทองคําแท่งนะครับ96.5นะแต่ว่ายังมองในภาพรวมว่ามีโอกาสครับที่ราคาจะยังไหลต่อไปได้นะครับอันะนี้ก็จะเป็นมุมมองสําหรับในส่วนของทองคําของเราในวันนี้นะครับใครชอบบทวิเคราะห์อของเราก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในกลุ่มกับเรานะครับหรือกดติดตามช่องไว้ก็สําหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาน,นไปเท่านี้นะครับ ก็ใครที่รับชมผ่านทาง YouTube ไว้เจอกันคราวหน้าในคลิปหน้านะครับในกลุ่มก็เดี๋ยวไปพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับ